TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ประเทศไทยของเรานั้นมีความโดดเด่นหลายอย่าง ทั้งเรื่องของผู้คน วิวทิวทัศน์ อาหารการกิน หรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก ทั้งที่เป็นนักท่องเที่ยว คนทำงาน หรือผู้ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยแบบถาวร และตอบคำถามที่ว่า อะไรคือ สิบ เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับการได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย แอดก็ได้ไปเจอกับคำตอบของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ซึ่งเขาได้ตอบคำถามนี้เอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจ และแอดก็ได้ไปนำคำตอบของเขามาทำเป็นคลิปคลิปนี้แล้ว ส่วนคำตอบของชาวต่างชาติท่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ หนึ่ง มีอิสระที่จะเป็นในแบบที่คุณอยากเป็น กระเทยหรือเกย์ดูเหมือนจะเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนี้ พวกเขาเป็นเพศที่สามในประเทศไทย สอง สวรรค์ของเกย์ ฉันเคยไปเที่ยวในหลาย ๆ ที่ของโลก แต่ก็ยังไม่พบเมืองอื่นที่เหมือนหรือเทียบกับกรุงเทพได้เลย ที่นี่เกย์มีชีวิตที่ดีและเฟื่องฟูมาก คุณสามารถใช้เงินของคุณกับเกย์ในผับต่างๆ เช่น บาร์อาโกโก้ อาบอบนวด หรือห้องซาวน่า หรือโรงภาพยนตร์ที่มีภาพอนาจารและมีบริการพิเศษได้ด้วย สาม ล่องเรือ ฉันไม่คิดว่าเมืองไหนอีกในโลกนี้ที่มีสถานที่ล่องเรือมากเท่าในกรุงเทพอีกแล้ว ที่ซึ่งคุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะลงไปล่องเรือโดยไม่ถูกรบกวนจากสิ่งอื่นๆ สี่ สตรีทฟู้ด อาหารข้างทาง คุณไม่จำเป็นต้องทนหิวในเมืองใหญ่ๆของประเทศไทย เพราะที่นี่มีอาหารข้างทางอยู่มากมาย และทุกอย่างราคาก็ถูกมาก โดยที่คุณภาพของอาหารก็ยังดีอยู่ ห้า ตัวเลือกมื้อค่ำเยอะมาก ที่นี่มีร้านอาหารให้คุณเลือกมากมาย ตั้งแต่อาหารข้างทางไปจนถึงร้านอาหารในระดับมิชลินสตาร์ หก ผู้ชาย ฉันคิดว่าผู้ชายไทยหล่อมาก เจ็ด ร้านกาแฟ ที่อื่นๆในโลกนี้คุณจะไม่มีทางเจอร้านกาแฟได้ในทุกๆตารางกิโลเมตร แต่ที่กรุงเทพมันเป็นไปได้และเกิดขึ้นแล้ว ที่สำคัญกาแฟก็มีคุณภาพที่ดีมากอีกด้วย แปด คนไทยเปิดกว้างต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง คนไทยอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่พวกเขาไม่เลือกปฏิบัติมากเท่ากับเชื้อชาติอื่นๆที่ฉันได้เจอมา แม้ว่าชาวอังกฤษและชาวญี่ปุ่นจะรู้จักใช้ความสุภาพ และไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณอย่างเปิดเผย แต่พวกเขาจะมองคุณแตกต่างออกไป ในทางกลับกัน คนไทยยินดีที่จะยอมรับความคิดเห็นของคุณ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกขัดแย้งกับเรื่องนั้นอยู่ก็ตาม ซึ่งมันจะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจได้เป็นอย่างมาก เก้า คนไทยมีความอดทนและให้การยอมรับผู้อื่นในระดับที่สูงมาก ฉันยังไม่เจอชายหรือหญิงชาวไทยที่เห็นว่าฉันน่ารังเกียจเพียงเพราะฉันเป็นเกย์ เพื่อนและผู้ร่วมงานชาวไทยหลายคนรู้ว่าฉันเป็นเกย์แต่ยังคงโอบกอดฉันด้วยมิตรภาพ และก็มาถึงเรื่องสุดท้าย เรื่องที่สิบ คนไทยเคารพพระมหากษัตริย์ของพวกเขามาก ฉันไม่เห็นความรักและความเลื่อมใสแบบเดียวกันนี้ในประเทศอื่นที่มีระบบกษัตริย์เหมือนกับประเทศไทย พวกเขาให้ความเคารพต่อกษัตริย์และราชินีของพวกเขามาก ขนาดพระมหากษัตริย์ที่สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน ก็ยังได้รับการยกย่องจากคนไทยจำนวนมากอยู่เลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
That something was wrong. I think I'm in love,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  I'm in love.